หมอเพจดังท่านหนึ่งบอกว่าอย่าหาทำ Ulthera ถ้าใครเข้าคลินิกความงามใหม่ๆนะ ไม่อยากให้เริ่มจาก Ulthera
Can I ask?
ก่อนหน้านี้เคยมีคุณหมอเพจดังท่านหนึ่งบอกว่าอย่าหาทำ Ulthera คนก็มาให้ความสนใจกันว่าแบบเอ้ยสรุป Ulthera มันไม่ดีหรอ มันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในมุมมองของหมอนะ Ulthera เนี่ยเป็นหัตถการที่ดีนะ ดีมากเลย มันเป็นการยิงอัลตราซาวด์เข้าไปในชั้น SMAS หรือว่าชั้นที่ทำให้หน้าเรายกหรือหย่อนเนี่ย มันอยู่ใต้ใต้เนื้อเราเนี่ยนะคะ แต่ว่าที่ที่เขาบอกว่าอย่าหาทำเนี่ย เพราะว่ามันเป็นหัตถการที่ไม่ได้เห็นผลทันที เห็นผลนู่นอีกหกเดือน เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าคลินิกความงามใหม่ๆนะ ไม่อยากให้เริ่มจาก Ulthera เพราะว่ามันเหมือนกับจริงๆแล้วมันเป็นการแบบ มันเป็นการแก้ขั้นสุดท้ายอะหมอมองว่าอย่างนั้นนะ ถ้าเริ่มเข้าวงการคลินิกความงาม อยากทำอะไรดี ทำจากโบท็อก ฟิลเลอร์ Sculptra แล้วก็ Ulthera เนี่ย สุดท้ายเลย เพราะว่าไม่ไม่งั้นน่ะ มันจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ยทำไมเข้าคลินิกเสียตังค์ตั้งแพงแล้วมันไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า Ulthera มันก็ค่อนข้างมีราคา ส่วนตัวหมอเองหมอก็เป็นคนที่ยิง Ulthera เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราอยาก maintain หน้า เหมือนกับหลักๆอ่ะมันเป็นการแบบเหมือนกับว่าเราอยากไม่ให้หน้าเราหย่อนคล้อยมากขึ้นในอนาคตที่เราจะแก่ขึ้นอ่ะ เราก็คอยยิงประมาณปีละครั้งถึงสองครั้งค่ะ
Dr. Vii Clinic.